ที่สุดจากนี้ ต้องรอ พ่อดูดิ
ชนะ
เรือจะเป็นพระปิ่นเกล้าด้วย นั่นไงเรือส้ม
ใช่ไหม
ๆไหม
อ๋อ
คืออะไรอ่ะ
เรือหางยาว
เร็วดีนะ ท่ารถไฟ พ่อ ทำไมท่ารถไฟอยู่กลางน้ำอ่ะ
นั่นคือท่าเรือลูกเขาเรียกว่าท่าเรือที่นโมเรียกด็อกกันแหละ
เรือเล็กด้วย
พรานนก พรานนก สำหรับผู้โดยสารที่จะขึ้นท่าเรือนี้ กรุณาเตรียมตัวรอบริเวณด้านท้ายเรือ พรานนก พรานนก For passengers alighting here, please stand by at the exit. โปรดใช้ความระมัดระวังขณะก้าวออกจากเรือ Please mind the gap between the boat and the pier.
Yes พรานนกด็อก
เรือจะเป็นเรือยาวเลยใช่ไหม
Yes
แล้วเขาจะพาเรากลับมาอีกเหรอ
ถูกต้องครับ
พอถึงเราต้องจ่ายเงินอีกไหม
ถูกต้อง
แต่ก็ดีนะ
อ่าฮะ
อย่างนี้20เอง
Smoking, including electronic cigarettes, is strictly prohibited. ไม่พายเรือโดยสารบนโป๊ะเนื่องจากคลื่นเรือแรงอาจทำให้เสียหลักและเกิดอันตรายได้ Do not leap for a ferry on a pontoon due to strong waves. You may lose your balance and it may cause damage. โปรดรอให้แน่ใจว่าเรือได้เทียบท่าเรียบร้อยแล้วจึงค่อยขึ้น
ตอนนี้เรือเขาปรับใบพัดให้มัน หมุนกลับหลัง
หรือลงเรือโดยสาร
โอ้ยเดี๋ยว
Wait and make sure that the ferry is completely stopped before getting on.
พ่อคะทำไม ท่าเรือมันลอยน้ำแบบนั้นอ่ะ
เขาเรียกว่าโป๊ะเรือลูก
ฮะ
เขาเรียกว่าโป๊ะเรือ โป๊ะเรือก็จะลอยน้ำแบบนั้น ถ้าน้ำขึ้นสูงท่าเรือก็จะลอยขึ้นตามถ้าน้ำลดท่าเรือก็จะลดตามอย่างนี้เขาเรียกว่าโป๊ะเรือหรือท่าเรือ
เขารับผู้โดยสารแล้วใช่ไหม
Yes
เย
bye
้ จะต่อ เรือเล็ก
อือฮึ อันนั้นก็จะเป็นเรือทั่วไปของเราจะเป็นเขาเรียกว่าของเราเรือด่วนหรือ Express Boat
แล้วเรือ
ท่าเรือต่อไป
เช่ากี่บาท
มหาราช ผู้โดยสารสามารถไป